ตอนนี้พวกเรานะคะก็พร้อมจะทำงานแล้วนะคะเช้าวันศุกร์มาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้กันนะคะนักอุตุนิยมวิทยาวันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนะคะนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพร้อมคนชมไลฟ์ในเพจ INDY FM ก็พร้อมด้วยค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภานีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ทางเพจ INDY FM นะคะคุณสมศักดิ์คุณดิฟซีคุณอวยชัยสวัสดี Morning วันศุกร์สบายดีกันทุกคนนะคะเดินทางกันอยู่หรือเปล่าฝนตกในพื้นที่หรือยังคุยกับคุณพัชรีแล้วก็สุภาวดีคนนี้เข้ามาได้นะคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะเข้ามาพูดคุยกับเรากันได้นะคะค่ะ
ค่ะ อำเภอเมืองเป็นไงคะฝนตกใช่ไหมคะตอนนี้ <laughs> เห็น background เป็นรูปฝนตก
ใช่ค่ะตอนนี้อำเภอเมืองกำลังลงฝนกำลังตกอยู่เลยนะคะค่ะ
หาดใหญ่ครึ้มๆค่ะแต่ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนช่วงประมาณสัก6โมงกว่า7โมงช่วงที่กำลังเดินทางไปตักบาตรนะคะฝนลงแล้วค่ะ <laughs> ก็รีบซะ
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็จะเข้าไปอีกสักรอบหนึ่งอะนะคะค่ะ
<laughs> ค่ะทักทายคุณสุภมาศพี่น้องสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีวันศุกร์ขอบคุณมากเลยติดตามวันนี้มีคนเข้ามาดูคุณพัชรีเยอะเลยฝากแชร์พยากรณ์อากาศด้วยนะคะขอบคุณมากเอาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะแผนที่อากาศผิวพื้นเช้าวันนี้ค่ะคุณพัชรี
ค่ะจากแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้ก็เรายังเห็นว่ามวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยต่อเนื่องนะคะในส่วนของภาคใต้เราค่ะยังคงปกคลุมด้วยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งก็ลักษณะแบบนี้ก็ยังคงทำให้ ภาคใต้เรานะคะยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะเจอมา 2-3 วันนี้ฝนค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะค่ะ
คุณโอลานสวัสดีค่ะคุณอวยชัยคุยมาจากชัยบุรีสุราษฎร์นะคะแล้วก็คุณปรี อะไรนะคะปรียุดาเลยค่ะคะเปรมยุดาขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะคะกำลังชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ฝากแชร์ด้วยนะคะต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้จะเห็นว่าในโซนของภาคใต้นะคะตั้งแต่ชุมพรลงมาเนี่ยจะมีเมฆที่ปกคลุมค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งก็จะคล้ายกับฝนเราเลยนะคะฝนก็จะเข้าปกคลุมในโซนของภาคใต้ค่อนข้างต่อเนื่องนะคะค่ะ
ทุ่งใหญ่ที่คุณสมศักดิ์อยู่ฝนตกอยู่ในเวลานี้อย่างนั้นใช่ไหมคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะถ้าทุ่งใหญ่นี่น่ายังคงเป็นฝนกำลังอ่อนปานกลางนะคะฝนหนักน่าจะยังเข้าไม่ถึงแต่อีกสักพักอาจจะมีลักษณะฝนหนักเข้าไปเป็นระลอกนะคะค่ะ
คุณโอลานคุยมาจากอำเภอเมืองหรือเปล่าคะสงขลาตกอีกแล้วใช่ค่ะคุณไร่อิงพลึกสวัสดีค่ะเข้ามาชมทีไรคุณไร่อิงพลึกฝากแชร์พยากรณ์อากาศทุกครั้งเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณชลิตาสวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็คุณเพียเชออะไรสักอย่างหนึ่งคุณอแมนด้าหรือเปล่าคะคาดว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้าชายหาดชลาทัศน์ฝนจะตกไหมรอแป๊บหนึ่งค่ะไปต่อกันเร็วๆที่ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรก่อนค่ะ
ในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะจะเห็นฝนกำลังอ่อนกำลังแรงนะคะซึ่งตอนนี้ก็ปกคลุมในโซนของเมืองชุมพรนะคะลักษณะการเคลื่อนตัวก็ยังคงเคลื่อนตัวมาจากทะเลอ่าวไทยแล้วก็เข้ามาหาฝั่งเรานะคะซึ่งก็จะเห็นว่าจะคงเข้าเรื่อยๆมีชุมพรกับทางด้านสุราษฎร์นะคะที่อยู่ทางแถวกาญจนดิษฐ์กับโซนขนอมนะคะก็ยังมีฝนเข้าเรื่อยๆอยู่นะคะค่ะ
ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ในส่วนของเรดาร์สทิงพระจะเห็นว่าฝนนะคะค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะคะเป็นฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะคะแล้วก็เห็นสีส้มเป็นแถบเป็นแนวอันนี้นะคะก็จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงหรือว่าแนวฝนฟ้าคะนองนะคะอาจจะไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะแต่เป็นลักษณะของลมกระโชกแรงที่เข้ามาเป็นช่วงตามแถบสีส้มเข้มๆนี้นะคะก็อันนี้ก็ต้องฝากระมัดระวังเพิ่มขึ้นด้วยนะคะค่ะ
คุณยูสุขหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณธนพรคุณนราสวัสดีค่ะคุณยานิสาหายไปนานนะคะ Morning ค่ะคุณเพลียวหรือคุณแพรวสวัสดีนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณนราที่เอาผลไม้มาให้ดิฉันบ่อยๆคุณพัชรีทั้งมะนาวทั้งกล้วยของโปรด <laughs> ชอบทานกล้วยไข่ของคุณนราอร่อยมากนะคะลูกเบลอเลยมีการแบบติดสินบนอีกต่างหากคุณอำไพสวัสดีค่ะคุณพรทิพย์สวัสดีนะคะขอบคุณมากเลยต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ในส่วนของภาคใต้ฝั่งออกเราภาพรวมวันนี้นะคะก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากได้ด้วยนะคะบางแห่งนะคะถ้าลงไปดูรายจังหวัดเราจะเห็นว่าเพชรบุรีเนี่ยฝนยังค่อนข้างน้อยอยู่นะคะอยู่ที่ร้อยละ10ของพื้นที่นะคะไม่เกินจากนั้นถัดมาก็เป็นประจวบนะคะมีฝนแค่ร้อยละ30ของพื้นที่และจะสังเกตว่าตั้งแต่ชุมพรลงมานะคะฝนค่อนข้างเยอะโดยจังหวัดชุมพรเนี่ยมีฝนได้ประมาณร้อยละ60ของพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุราษฎร์นครนะคะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยวันนี้ยังค่อนข้างฝนเยอะอยู่มีฝนได้ร้อยละ70ของพื้นที่นะคะทั้งหมดนี้นะคะยังคงมีฝนหนักถึงหนักมากได้นะคะค่ะ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อสักครู่นะคะคุณอวยชัยถามเข้ามาจากชัยบุรีฝนมากไหมตอบแทนเลยมากใช่ไหมคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะวันนี้ยังมีฝนมากอยู่นะคะค่ะ
ค่ะเราเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้มีใครถามอะไรเอ่ยอ๋อถามถึงจังหวัดสงขลางั้นเราไปต่อกันจะได้ตอบคำถามคุณเปียด้วยนะคะมาถึงพยากรณ์อากาศของสงขลาเราวันนี้ค่ะ
ในส่วนของสงขลาวันนี้ก็ฝนยังค่อนข้างเยอะนะคะยังมีฝน70%ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากได้นะคะพื้นที่ทุกอำเภอนะคะมีการฝนตกหมดเลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่แนวชายฝั่งนะคะจะเจอลักษณะของฝนหนักค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็บวกกับลมแรงด้วยดังนั้นพี่น้อง ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลานะคะฝากถึงจังหวัดอื่นด้วยที่อยู่ตามแนวชายฝั่งนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของลมกระโชกแรงแล้วก็ต้นไม้นะคะที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะคะอันนี้ฝากเพิ่มเติมไปนะคะที่ไม่แข็งแรงเนาะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ
คุณเปียน่าจะมีการออกกำลังกายช่วงเช้าหรือเปล่าคะพรุ่งนี้หาดชลาทัศน์ฝนจะเข้าไหมไหนๆถามแล้วพรุ่งนี้ช่วงเช้าอำเภอหาดใหญ่ฝนจะเข้าไหมคะคุณพัชรีตอนเช้าเลย
ค่ะถ้าเทียบในตอบไล่ไปนะคะถ้าเกิดในโซนของในชายฝั่งนะคะพรุ่งนี้ตอนเช้ายังมีฝนได้อยู่โซนหาดใหญ่อาจจะมีฝนอ่อนลงตั้งแต่ช่วงตอนหัวรุ่งนะคะก็คล้ายๆวันนี้ละกันสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะโซนหาดใหญ่เนี่ยจะคล้ายกับวันนี้ช่วงเช้าอาจจะมีฝนที่อ่อนลงไปแต่ว่ายังไม่ขาดสายนะคะก็คือเดี๋ยวพอสายๆเข้ามาก็จะมีฝนเข้าไปได้อยู่นะคะก็ยังถือว่า
อืม
วันนี้22 23ก็ยังมีฝนดีอยู่นะคะค่ะ
คุณอำไพคุณพรทิพย์คุณสราวุธนะคะคุณไร่อิงพฤกษ์จากสทิงพระช่วงนี้ฝนตกหนักมากอย่างนั้นนะคะคุณพัชรี
ใช่ค่ะโซนสทิงพระโซนคาบสมุทรนะคะก็ฝนตกค่อนข้างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีลมแรงเข้าถี่ค่อนข้างถี่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ น้ำด้วยนะคะค่ะ
ค่ะคุณกิตติพจน์สวัสดีค่ะคุณวันนะคะพื้นที่สงขลาพัทลุงปลายเดือนนี้ฝนจะตกเยอะไหมคุณกิตติพจน์จากนาทวีวันนี้นาทวีมีฝนนะคะคุณยานิสาถามมาจากนาทวีด้วยไหมถ้าจำไม่ผิดฝนจะตกถึงวันไหนอ๋อคุณเปียบอกว่าขายของที่ชายหาดขอบคุณค่ะเป็นผู้จัดท่านแรกที่อ่านชื่อถูกดิฉันฟลุก <laughs> ใช่ไหมคะ คุณพัชรีมีหลายครั้งที่ดิฉันอ่านชื่อคนชมผิดนะคะก็มีบ้างค่ะคุณเปียขอบคุณนะคะงั้นตอบคำถามสักหน่อยค่ะคุณยานิสาถามว่าฝนจะตกถึงวันไหนคะ
ในส่วนของฝนนะคะถ้าเป็นโซนของภาคใต้ตอนล่างนะคะยังมีฝนดีอยู่วันนี้เสาร์อาทิตย์ยังมีอยู่นะคะ แม้ว่าหมดช่วงประกาศใน23แล้วแต่ยังมีลักษณะของฝนที่ค่อนข้างดีนี่คือยังมีฝนได้60%ของพื้นที่ได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการลดลงของฝนไม่ได้ตกทั้งวันแบบนี้นะคะอาจจะมีเว้นช่วงให้หยุดพักได้เพิ่มมากขึ้นแต่ฝนก็ไม่ได้หายไปเลยนะคะดังนั้นก็ อย่างเช่น พื้นที่ฝนตกหนักอาจจะลดน้อยลงแต่พื้นที่ฝนหนักยังมีได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
อือฮึ
สรุปก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีฝนอยู่แล้วก็มีแนวโน้มก็คือยังมีต่อในเชิงถึงสัปดาห์หน้าด้วยนะคะค่ะ
คุณดิฟซีคุยเข้ามาแล้วว่ากาแฟร้านคุณเปียอร่อยค่ะ <laughs> ไว้จะไปนะ คุณหนังกลางแปลงสวัสดีโอ้ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องอาหารการกินช่วงเช้าๆนะคะ <laughs> คุณพัชรีอยู่ใกล้ๆแวะไปทานกาแฟร้านคุณเปียแทนก่อนแล้วกันนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ 32.6 องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะก็จะทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าอุณหภูมิค่อนข้างต่ำเลยนะคะอย่างตั้งแต่นครลงมาเนี่ยอุณหภูมิแค่ 26-27 เองนะคะ
ค่ะ
ก็ฝนเข้าทั้งวันเย็นๆกันไปหลายๆพื้นที่เลยนะคะค่ะ
ต่อกันที่อุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะวัดได้ 22.4 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองกรับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
คุณกโปโลสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณเปียค่ะเราไปต่อกันที่ปริมาณฝนอันนี้น่าสนใจมากๆเลยปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าวันนี้มีทั้งแถบแดงและมีทั้งแถบชมพูนั่นหมายถึงว่าในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรามีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกหนักและหนักมากนะคะคุณพัชรี
ใช่แล้วค่ะ จะเห็นจากภาพอินโฟนะคะ ก็จะเห็นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากค่อนข้างเยอะนะคะ โดยจะเห็นว่าตั้งแต่ สุราษฎร์นะคะ นครนะคะ แม้ว่าสงขลาพัทลุงเรารวมถึงปัตตานียะลาและก็นราธิวาสทุกพื้นที่มีฝนหนักแต่ละพื้นที่หนักถึงหนักมากในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะโดยวัดฝนนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานมากสุดได้ 196.8 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ
โอ้ อ๋ออยู่พัทลุงนี่เองนะคะคุณพัชรี
แต่พื้นที่อื่นก็ไม่น้อยหน้านะคะ 100 กว่าทั้งนั้นเลยนะคะค่ะ
นั่น ค่ะ ค่ะ ค่ะหนองจิกปัตตานีก็100กว่า100.3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างเช่นทางเรดาร์เรานะคะ ก็ปาก็ไป 149 เหมือนกันนะคะก็
อือฮึนราธิวาสก็ไม่น้อยใช่ไหมคะนราธิวาสก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ค่อนข้างสูงนะคะ ใช่
วันนี้ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังมีประกาศเตือนให้กับพี่น้องประชาชนในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมาติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะในส่วนของประกาศเตือนนะคะ ฉบับ ชุดนี้นะคะ ก็ยังมีผลกระทบจนถึงวันที่ 23 นี้นะคะ โดยรับอิทธิพลนะคะ จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้เรานะคะ แล้วก็อ่าวไทยนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ทางด้านชุมพรเนี่ยมีฝนหนักได้ แล้วก็พื้นที่อื่นๆ ตั้งแต่สุราษฎร์นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสเนี่ยมีฝนหนักถึงหนักมากได้นะคะ วันนี้ยังมีพรุ่งนี้ยังมีอยู่นะคะ ส่วนคลื่นลมค่ะ คลื่นลมจะแรงเป็นช่วงๆนะคะโดยคลื่นปกติจะสูงประมาณ2เมตรนะคะแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นมากกว่า3เมตรนะคะดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะถ้าเป็นเรือเล็กงดได้ควรงดนะคะเรือใหญ่เนี่ยควร เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าตัวลมกระโชกเนี่ยก็จะส่งผลต่อการเดินเรือต่อการทรงตัวของเรือด้วยนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกสะสมกันมาหลายวันแล้วสิ่งที่ควรระมัดระวังก็คืออันตรายที่เกิดจากปริมาณฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันนะคะหรือว่าน้ำป่าไหลหลากในบริเวณเชิงเขาได้อันนี้ก็ฝากเน้นย้ำเพราะว่า
ค่ะ
เริ่มมาหลายวันแล้วนะคะเริ่มน้ำ ในดินเริ่มอุ้มเยอะแล้วดังนั้นโอกาสเสี่ยงที่เกิด
อือฮึ
น้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ คุณอนุสราสวัสดีค่ะคุณชับสวัสดีค่ะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้มานำเสนอพยากรณ์อากาศรบกวนให้คุณพัชรีนะคะพูดภาพรวมสักหน่อยค่ะ
ค่ะโดยภาพรวมนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ลงมายังคงมีฝนค่อนข้างดีนะคะพรุ่งนี้ยังมีฝนหนักถึงหนักมากได้ในวันอาทิตย์พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะในวันอาทิตย์เนี่ย พื้นที่ฝนหนักมากเนี่ยจะลดน้อยลงแต่ยังคงเหนือพื้นที่ฝนหนักได้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นครลงมานะคะนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสยังมีฝนหนักได้บ้างตอนกลางวันอาจจะ เว้นช่วงนะคะฝนก็จะเว้นช่วงได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ให้เราสักหน่อย อืม ค่ะคุณชยันคุณออฟนะคะสวัสดีค่ะนี่เป็นพยากรณ์อากาศนะคะในเช้าวันศุกร์ 22 พฤศจิกายนขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามฟังแล้วก็พูดคุยกับเรานะคะวันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเช้านี้ขอบคุณคุณพัชรีมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพัชรีตอบคำถามของคุณอนุสรานอีกหนึ่งคำถามว่า ฝนหนักช่วงนี้จะมีแบบนี้อีกไหมรวมถึงคุณเปียชมคุณพัชรีเข้ามาว่าพูดเข้าใจง่ายมากค่ะถูกต้องค่ะตอบคำถามคุณอนุสราสักหน่อยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับคำถามของคุณอนุสรานะคะฝนตกหนักนะคะช่วงนี้ถามว่ามีอีกไหมอย่างที่บอกคือเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็นะคะมีแนวโน้มนะคะว่าจะมีฝนต่อเนื่องแต่ว่าลดปริมาณหรือว่าพื้นที่ในการ ตกหรือพื้นที่ในการตกปริมาณฝนหนักนะคะอาจจะลดลงในช่วงของวันที่ 24-25 เนี่ยอาจจะมีอยู่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอาทิตย์หน้านะคะยังคงมีฝนได้
อือฮึ
สรุปง่ายๆ อาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้ายังมีฝนอยู่ เพียงแค่2อาทิตย์นี้จะมีฝนหนักถึงหนักมากได้อยู่ นอกนั้นก็จะเป็นฝนหนักได้บางพื้นที่นะคะค่ะ
ค่ะ โอเค เรียบร้อย ครบถ้วนทุกข้อมูลที่ถามไถ่เข้ามานะคะ ขอบคุณอีกครั้ง เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณพัชรี ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราออกอากาศสดทางสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 4 ค่ายเสนาณรงค์หาดใหญ่ FM 107.75 MHz อยู่ต่างจังหวัดในแต่ละพื้นที่จะเป็นจังหวัดในโซนภาคใต้ของเรา หรือในภาคอื่นๆ สามารถติดตามฟังติดตามชมพยากรณ์อากาศได้ทางเพจ INDY FM เข้าไปชมข่าวพยากรณ์อากาศย้อนหลัง อีกช่องทางคือช่อง YouTube ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube INDY FM ด้วยนะคะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760 ลูกทุ่งอินดี้ อินทุกเพลง อินทุกวัน
074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร 074 243 444 081 957 6644